เป็นเศรษฐีทองล้านไม่ไกลเกินฝัน มาพลิกชีวิตไปด้วยกันโค้งสุดท้ายที่คุณจะได้ร่วมลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนใหม่
ฮะ เป็นล้านเลยเหรอพี่
รีบส่งฝา CARABAODANG หรือฝาคาราบาวคันโซที่ร้าน ซี เจ มอ หรือร้านค้าที่ร่วมโครงการจับล้านครั้งต่อไป ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คุณปราโมทกลางรำจากจังหวัดบุรีรัมย์แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแบบนี้กับ BAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
โอ้โห เอ๊ะเอ๊ะ
สองราศีในช่วงนี้ชะตาฟ้าพลิกดวงเป็นเศรษฐีอุ้ย
น้องใบตอง ชอบอย่างเงี้ยฮะดูดงดูดวง
อุ้ย อุ้ยคุณพรม
แล้วมันแม่นบ้างไหมล่ะตรงบ้างไหม
ผมว่า
แต่แต่หนูว่าไม่แม่นเดี๋ยวดูเว็บอื่นค่ะเว็บอื่น
ล่ะ อ้าว
นี่นี่ผมผมดูให้ไหมผมดูให้ไหมอยากอยากเป็นเศรษฐีไหม
ได้ค่ะได้ได้ ใช่ค่ะ
ไอ้ที่ว่าแม่นๆของคุณต้องเป็นแบบไหน
มี มีสิบบาทไหม
มีค่ะมี
ไอ้มีสิบบาทยังไง
อ่ามีสิบบาทเป็นเศรษฐีโอ้ยได้ชัวร์เลย
อ๋อ จริงเหรอ อุ้ยเหรอคะ
เป็นเศรษฐีได้เหรอ
ยังไงคะยังไงคะ
มีแนะนำไหม
ซื้อซื้อ CARABAODANG
ค่ะ
เออ
ขวดหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
สิบบาท
ค่ะ
เขียนเป็นไหม
เขียนเป็นค่ะ
เขียนชื่อ
เขียนชื่อ
นามสกุล
นามสกุลเบอร์โทรแค่นี้นะคะ
เบอร์โทร และวิตามิน บี สิบสอง
อ๋อวิตามิน บี สิบสองด้วยค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วบีบ
บีบ
บีบใส่ฝา
บีบบีบเลยฮะ
อ่าบีบใส่ฝา
ค่ะ
แล้วหย่อน
ปึ๊บ
กล่องละชิ้นส่วนคุณใบตองจะเป็นเศรษฐีทันทีเลยครับ
เฮ้ยโอกาสเป็นเศรษฐีง่ายแค่นี้เองเหรอ
พรุ่งนี้แล้วไง
ใช่
เลยต้องมาย้ำกันว่าจะแจกทองล้านที่เจ็ดกันแล้
ว้าวส่วนวันนี้นะคะใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์
ว
Line Limited Edition จากคาราบาวคันที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ไปจะเป็นของผู้โชคดีที่อยู่ภาคไหนจังหวัดไหนไปลุ้นพร้อมๆกันกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา ม โอ้โห ไปหาผู้โชคดีกันเลยโกยเลยคร
ไปมาเลัยโกยเลยโอ้โหเยอะจริงๆเยอะจริงๆค่ะ
บ โอ้โห แล้วกองนี้นะ ใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โห
ว่ากันว่ามีเป็นสิบสิบล้านกว่า
อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
นี่แหละครับ
ค่ะ
กับการต้อนรับของพี่น้องชาวไทยที่ให้การตอบรับแคมเปญนี้เป็นอย่างดีได้แล้วและผู้โชคดีได้แก่ คุณธนวัช ชาติโรจน์จากจังหวัดกาฬสินธุ์
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อีกหนึ่งกิจกรรมก็ตามลุ้นกันอยู่แล้วกับกิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยแจกจริงทุกวันห้าพัน
ห้าพันบาท
บาทวันนี้เขายกขบวนกันไปแจกที่ไหนติดตามกันเลยครับพี่น้องครับ
เย้ สวัสดีค่ะ สาวบาวแดงมัดค่ะ กิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยวันนี้เราอยู่กันที่วินซอยวัดศรีจังหวัดสมุทรปราการ และในวันนี้นะคะมาพบกับเกมกลิ้งรับโชค ผู้ร่วมสนุกของเราค่ะ ต้องกลิ้งขวดคาราบาวคันโซ ให้ไปหยุดที่ช่องพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยให้ได้ ใครทำได้ก่อนรับไปเลย ห้าพัน บาทจำที่เลยนะคะ โอ้โหนโมสามจบเลยไหมไปอ่ะได้ไหมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยจะได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ยยังไม่ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วไปกลิ้งเลยค่ะได้ไหมได้ไหมพบสาวบาวพี่คะยังไปไม่ถึงเบาเกินไปอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกลิ้งเลยค่ะอ่ะพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยได้ไหมโอ้โหยังไม่ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วไปอ่ะได้ไหมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยได้ไหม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  ได้แล้วค่ะ และเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วนะคะรับไปเลยกับรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย